ปกิณณกธรรม ตอนที่เก้าสิบแปด
ทุกอย่างที่เพียงเกิดแล้วดับไปเป็นของใคร ถ้ายังคิดว่าเป็นของเราถูกหรือผิด
ผิดค่ะ
ฉลาดหรือไม่ฉลาดในเมื่อ ไม่มีแล้วก็ยังว่าเป็นของเรา ไม่มีเลยทุกขณะนี้ค่ะเกิดและดับหมดไปเลย แต่โดยความไม่รู้นะคะเพราะเหตุว่ามีสภาพธรรมะอื่นเกิดสืบต่อให้เห็นให้หลงให้คิดว่าเป็นเราต่อไปอีก จนกว่าจะตายแต่ตายแล้วก็ยังต้องเกิดอีก แต่ก็ไม่รู้ต่อไปอีก เพราะฉะนั้นก็อยู่ที่ว่าคนนั้นสะสมมาที่จะเห็นประโยชน์ของการที่จะมีความรู้ถูกเห็นถูก หรือว่าจะเพลิดเพลินไปนะคะในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัสแต่ว่าสิ่งนั้นๆก็ทำให้เกิดความทุกข์ในเมื่อพลัดพรากจากสิ่งต่างๆเหล่านั้น ซึ่งต้องพลัดพรากค่ะ แม้แต่สิ่งซึ่งเรายึดถือว่าเป็นเราเนี่ยนะคะ ของเรานั้นก็ช่างเถอะข้างนอกแต่เราทั้งตัวเนี่ยที่ยึดถือว่าเป็นเราก็ต้องหมดไปในเมื่อตาย
ค่ะ
จะไม่กลับมาเป็นบุคคลนี้อีกเลยโดยสิ้นเชิงจะเป็นคนนี้อีกไม่ได้ เพราะฉะนั้นจะเป็นคนนี้อยู่เฉพาะตั้งแต่เกิดจนกระทั่งตายโดยกรรมหนึ่งที่ได้กระทำแล้วทำให้เป็นคนนี้ แต่จากคนนี้ไปแล้วเนี่ยก็จะต้องเกิดโดยกรรมหนึ่งซึ่งก็ไม่รู้ว่ากรรมใดจะให้ผล
พูดถึงขณะที่สติปัฏฐานเกิดแต่ละครั้งปัญญาย่อมเกิดร่วมด้วยแต่ละครั้งนั้น ปัญญาก็ไม่ได้เท่ากันอาจจะบางครั้งมากบางครั้งน้อยก็เป็นอย่างนี้สลับกันไปได้ใช่ไหมคะ
ปัญญาที่ค่อยๆเพิ่มขึ้นนะคะ เพิ่มขึ้นค่อยๆแล้วจะลดลงไปไหม
เนี่ยที่เรียนถามอาจารย์เพราะบางครั้งมัน มันเหมือนกับว่ามันไม่รู้เหมือนที่เคยรู้อะไรทำนองนั้น
แต่สิ่งที่รู้แล้วจะกลับไม่รู้ได้ไหม
ก็คงจะไม่ได้แต่หมายความว่าขณะที่มันเกิดมันอาจจะไม่เกิดเหมือนกับที่เราเคยรู้แล้วนะคะ
ค่ะแต่ว่าอันนั้นหายไปได้ไหม
ไม่หายสะสมนะคะ
อันที่เคยเกิดแล้ว
ทีนี้ถ้าพูดเลยไปสักหน่อยว่าไปถึงขั้นวิปัสสนาญาณเนี่ยการที่สภาพรู้ลักษณะของการเกิดดับเนี่ย แสดงว่าความต่างกันคือสติปัฏฐานเกิดนะรู้อย่างหนึ่งอย่างใดรูปอย่างนามอย่าง แต่ถ้าเกิดเป็นในลักษณะของวิปัสสนาญาณแล้วเนี่ยค่ะท่านอาจารย์ ก็ต้องแสดงหมายความว่าทั้งรูปก็เกิดไปแล้วรู้แล้วก็นามเกิด ทั้งสองอย่างอาจจะเป็นวาระที่ต่อเนื่องยาวนานซึ่งต่างกับสติปัฏฐานซึ่งจะเกิดก็เกิดขึ้นทีละครั้งอย่าเข้าใจถูกเปล่าคะ
สติปัฏฐานเกิดต่อกันก็ได้ ไม่ใช่ต้องทีละครั้ง
คือต่อ อ๋อเกิดต่อกันแล้วก็สลับกันก็ได้อ๋อไม่ได้พูด
ก็แล้วแต่ค่ะก็เรื่องของอนัตตาทั้งหมด
ยัง ท่านอาจารย์คะถ้าอย่างนั้นสติปัฏฐานเกิดต่อในกรณีที่สติปัฏฐานเกิดแล้วก็สลับกับสติปัฏฐานไม่ได้เกิด ทีนี้พอขณะที่สติปัฏฐานเกิดแล้วขณะที่สติปัฏฐานไม่ได้เกิดมันก็ไปรู้ลักษณะของว่าเคยเกิดมาแล้วมันก็จะสลับกันไปอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน
สติปัฏฐานเกิดสภาพธรรมะ ที่ปรากฏดับ
ค่ะ
ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วก็สติปัฏฐานก็เกิดใหม่แล้วก็มีการรู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏแล้วก็ดับก็หมดไป
เกิดอีก ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นสติปัฏฐานเกิดต่อเนื่องกันก็ได้หรือว่าเกิดแล้วก็ ไม่เกิดก็สลับกันอยู่ตรงนี้
อันนี้ค่ะก็คือการที่เราจะเป็นผู้ที่มั่นคงในความเป็นอนัตตาคือไม่ต้องไปมีกฎเกณฑ์อะไร
เพราะเป็นอนัตตาอยู่แล้ว
ใช่ คำถามเรื่องอัตตานี่จะไม่เข้ามาเลยถ้ามีความมั่นคงเรื่องอนัตตา
เข้า เข้าใจ
แต่คำถามเรื่องอัตตาจะเข้ามาเรื่อยๆถ้าไม่มั่นคงในความเป็นอนัตตา ถ้าเราจะถามเพื่อกฎเกณฑ์ให้บอกมาว่าให้ทำหรือไม่ให้ทำ เป็นอัตตาหรืออนัตตา
อีกเรื่องหนึ่งเวลาสนทนาธรรมเนี่ยถ้าสนทนากันในเรื่องอย่างนี้แล้วถ้าใครที่พูดว่ากำหนดรู้ตัวนั้นดิฉันคิดว่าอันนี้ยังเข้าใจผิดมากเลยใช่ไหม
พูดเนี่ยนะคะต้องให้กระจ่าง
อ่า อืม
กำหนดนี่คืออะไร
อืม อืมเขาก็ยังพูด
ถ้าเราไม่กระจ่างแล้วเราก็พูดตามเข้าไปเขาให้เรากำหนดเราก็กำหนดแล้วเราก็ไปบอกคนอื่นให้กำหนดก็กำหนดกันไปหมดแต่ไม่รู้ว่ากำหนดคืออะไร
อืม ใช่ อืม
พี่บงเกิดบ่อยไหมครับว่าสติปัฏฐานเกิดแล้วก็รู้มากแล้วก็คราวหลังก็มารู้น้อยแล้วก็คราวหลังก็อาจจะรู้มากอีกเป็นอย่างนี้บ่อยไหมครับ
คำถามทั้งหมดเนี่ยนะคะเหมือนกับต้องการให้รู้มาก แล้วก็เร็วๆด้วย ใช่ไหมคะ แต่จริงๆแต่ละคนนี่เป็นเรื่องอบรมค่ะจะเข้าใจความหมายของภาวนาตั้งแต่ขั้นการฟัง ฟังเรายังต้องฟังมากแค่ไหนคิดดูสิคะ ไม่ให้เกิดก็ไม่ได้ อยากให้เกิดก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องอยากและก็ไม่ใช่เรื่องกั้นไม่ให้เกิดนะคะแต่เป็นเรื่องที่ขณะนี้เป็นเครื่องทดสอบปัญญา ทุกๆครั้งนะคะไม่ว่าเราจะอ่านมามากฟังมามากสติระลึกบ้างไม่ระลึกบ้าง สภาพธรรมะเป็นเครื่องสอบตลอดเวลาว่าสามารถจะเข้าใจลักษณะแท้จริงของสภาพธรรมะที่ฟังที่ศึกษาที่สติระลึกเนี่ยได้แค่ไหน ก็เป็นผู้ตรง เช่นในขณะที่กำลังเห็นนี่นะคะ ทุกคนมีความเข้าใจที่ถูกต้องว่าสิ่งที่ปรากฏทางตาเนี่ยมีจริงแน่นอนกำลังปรากฏเป็นสภาพธรรมะอย่างหนึ่งไม่เรียกชื่อก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเรียกเลยก็ได้ แต่มีจริงๆและสิ่งนั้นเนี่ยค่ะ ก็คือสิ่งที่เพียงสามารถปรากฏเมื่อกระทบจักขุปสาทะ แล้วทำไมจะไปมีคน มีวัตถุสิ่งต่างๆในสิ่งที่ปรากฏ แต่เมื่อมีความรู้สึกหรือความเข้าใจในสมมุติบัญญัติว่าสิ่งนั้นเป็นอะไรก็เพราะความทรงจำเพราะฉะนั้นถ้าขณะนั้นนะคะที่จะสภาพธรรมะกำลังปรากฏนี่ค่ะแล้วก็ค่อยๆเข้าใจขึ้นจริงๆนะคะว่าลักษณะนี้ก็เป็นเพียงสิ่งที่ปรากฏเท่านั้น นี่เป็นจุดเริ่มต้นของการที่จะคลายไม่ว่าจะเห็นเมื่อไหร่ก็รู้ว่าเป็นเพียงสิ่งที่ปรากฏจริงๆคือต้องตรงกับปริยัตินะคะแล้วก็ต้องเป็นการอบรม ด้วยสติที่ระลึกไม่ใช่เรื่องราวแต่ว่ากำลังเข้าใจถูกต้องว่าสิ่งที่กำลังปรากฏในขณะนี้ก็เป็นเพียงสิ่งที่ปรากฏทางตา ซึ่งคนตาบอดไม่เห็น ใครจะตาบอดเดี๋ยวนี้สิ่งนั้นไม่ปรากฏ เพราะฉะนั้นก็เป็นเพียงสิ่งนั้น จะเป็นคนเป็นสัตว์ก็ต่อเมื่อทรงจำไว้ในสีสันวรรณะต่างๆเพราะฉะนั้นผู้ที่อบรมเจริญสติปัฏฐานนี่นะคะจึงต้องรู้จักลักษณะของสัญญาขันธ์ห้าเนี่ยหมดเลย จะไม่ขาดขันธ์หนึ่งขันธ์ใดเลยมิฉะนั้นก็จะคลายความเป็นสัตว์บุคคลในสิ่งที่ปรากฏได้ยังไง ในเมื่อไม่รู้ว่าขณะนั้นเป็นเพราะความทรงจำซึ่งเป็นขณะที่ รู้ว่าอะไร หรือเพียงแต่การจะคิดเนี่ยนะคะเราจะคิดเรื่องอะไรก็ตามจะคิดคำว่าพาราณสี ถ้าไม่มีความจำเสียง เราจะเกิดความคิดอย่างนี้ได้ไหม เพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยก็มีสัญญาเจตสิกเนี่ยเป็นส่วนประกอบที่ใหญ่มาก ที่จะทำให้เราเนี่ยเป็นเรื่องเป็นราวทุกอย่างเนี่ยเพราะความทรงจำที่ยึดมั่นนะคะว่าสิ่งนั้นเนี่ยมีจริงๆแต่ความจริงไม่ใช่ สิ่งมีจริงคือสภาพธรรมะที่มีปัจจัยเกิดและดับอยู่ทุกขณะ แม้แต่ในขณะนี้เองที่กำลังพูดเรื่องสัญญา สัญญากับจิตขณะก่อนก็ดับ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยนะคะต้องมีการตรึกคือคิดถึงคำ แล้วเสียงก็เปล่งออกไป อย่างรวดเร็วโดยไม่ต้องมีใครไปทำว่านึกก่อนนะแล้วเดี๋ยวจะเปิดปากอ้าปากให้ลิ้นกระทบฟันอะไรต่ออะไรที่จะให้เสียงปรากฏ แต่ทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องของสภาพธรรมะทั้งนั้นที่ จิตเป็นปัจจัยให้รูปชนิดใดเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นแม้ในขณะนั้นนะคะที่รู้ก็รู้ว่าเพียงนึกตรึกเสียงออกมาแล้ว เร็วมากก็จะมีการเข้าใจใน เรื่องของนามธรรมและรูปธรรมเพิ่มขึ้นนะคะซึ่งก็จะทำให้ละ แม้แต่ว่าความคิดก็คือความจำความทรงจำ ขณะนั้นนะคะมีอยู่และวิตกกะเจตสิกเนี่ยก็ไม่ใช่ความจำแต่เป็นความคิดคือตรึกถึงเรื่องที่จำได้ ก็จะเข้าใจสภาพธรรมะตัวธรรมะจริงๆเราไปเรียนลักษณะที่จตุกะของวิตกกะเจตสิกบ้างของสัญญาเจตสิกบ้างนะคะแต่เวลานี้ค่ะที่กำลังเห็นเนี่ยสัญญาเจตสิกหรือเปล่าที่จำ ค่อยๆเข้าใจในเรื่องของการที่จะรู้บัญญัติรู้คำรู้ความหมายว่าเป็นเรื่องของสัญญา เพราะฉะนั้นสัญญาก็จำสิ่งที่มีจริงๆด้วยแล้วก็จำเรื่องราวบัญญัติต่างๆด้วย แต่ชีวิตมันก็หมุนไปเร็วมากเลยนะคะถ้าไม่มีพระธรรมที่ทรงแสดงละเอียดยิบเนี่ยก็ไม่มีทางที่จะละความเป็นตัวตนได้ เพราะว่ามันเร็วเกินกว่าที่จะไปเห็นความจริงของแม้แต่ขันธ์ห้าซึ่งเกิดดับ อาศัยกันและกันเกิดขึ้นและก็ดับอย่างเร็ว ประโยชน์แท้จริงก็คือ เรียนแล้วก็เข้าใจสภาพธรรมะที่ปรากฏ ซึ่งขณะใดที่สภาพนี้กำลังปรากฏและค่อยๆเข้าใจนั่นคือสติปัฏฐาน ใช้คำเพื่อให้รู้ว่าขณะนั้นต่างกับขณะที่ไม่ได้เข้าใจลักษณะของสภาพธรรมะที่ปรากฏ แต่ขณะนี้มีสภาพธรรมะปรากฏแล้วค่อยๆเข้าใจ แม้แต่ทางตาก็ธรรมดาธรรมดาค่ะ ไม่ใช่ไปทำอื่นเลยแต่การระลึกของเราเนี่ยเริ่มจะมีบ้าง ว่าขณะนี้ก็เป็นเพียงสิ่งที่ปรากฏ ถ้าพระอาทิตย์แตก นะคะโลกมืด ขณะนี้มีจักขุประสาทะแต่เห็นมืด ไม่ใช่เห็นสิ่งที่ปรากฏ อันนี้เราก็จะเข้าใจปัจจัยเพิ่มขึ้นว่าแสงสว่างก็เป็นปัจจัยที่จะทำให้มีความทรงจำในสีสันวัณณะที่ปรากฏ ธรรมะทั้งหมดที่เรียนนะคะจะกระจ่างเมื่ออบรมเจริญสติปัฏฐานด้วย
เมื่อสักครู่ท่านอาจารย์ก็ได้กล่าวถึงวิตกะเนี่ยนะคะเออการที่จะวิตกะจะเกิดเนี่ย คือตรงนี้เป็นเรื่องราวที่ว่าวิตกะจะเกิดก็ต้องเกิดกับจิตหนึ่งจิตใดอยู่แล้วไม่ว่าสมมุติตัวอย่างจะเป็นโลภะหรือโทสะแต่ สภาพธรรมที่เป็นสติปัฏฐานก็ไม่ได้มามาห่วงว่าวิตกะเขาจะเกิดกับจิตอะไร
เรื่องราวเลยค่ะคือเรื่องราวเนี่ยเราเรียนก่อนสติปัฏฐานจะระลึกลักษณะของสภาพธรรมะเพราะว่าเราต้องสะสมความเข้าใจความเห็นถูก
ค่ะ
ในลักษณะของสภาพธรรมะ เป็นการเหมือนกับรับปัญญาให้คมเพราะว่าเรามีความรู้ความเข้าใจในเรื่องราว พอสมควรนะคะที่จะเป็นปัจจัยให้มีการค่อยๆคลายความเป็นตัวตนจากสภาพธรรมะที่ปรากฏ ถ้าใครไม่มีปัญญาระดับนี้แล้วก็สติปัฏฐานเกิดแล้วเขาเอาอะไรมาละ ความเป็นตัวตนแต่เมื่อฟังแล้วเข้าใจแล้วนะก็ไม่ใช่ว่าขณะนั้นนะเอาปัญญาขั้นนั้นมาคิดมาไตร่ตรอง แต่ว่าต้องเป็นการที่เรียกว่าจากการสะสมสืบต่อสามารถมีกำลังที่จะคลายความเป็นตัวตนด้วยกำลังของปัญญาที่สามารถฟังเข้าใจในเรื่องราวของสภาพธรรมะ
เออที่ดิฉันเรียนถามตรงนี้ก็เพราะว่าอยากจะมาเปรียบเทียบว่าเพราะขณะที่สติปัฏฐานเกิดมันไม่มีการตรึก เพราะฉะนั้นมันจะต่างกัน
มีวิตกะเจตสิกเป็นสัมมาสังกัปปะ คนละขณะกับคิดแล้วค่ะ
นั่นสินะคะเห็นต่างกันเลย
เพราะฉะนั้นวิตกะเจตสิกก็มีหลายระดับ ระดับที่เกิดกับกามาวจระจิตระดับที่เป็นสติปัฏฐาน ระดับที่เป็นมรรคในมรรคมีองค์แปด
อาจารย์ครับเมื่อกี้ท่านอาจารย์พูดถึงความมั่นคงในความเป็นอนัตตา อาจารย์บอกว่าคำถามเนี่ยถ้าเกี่ยวกับความเป็นตัวตนแล้วคนนั้นก็ยังไม่มีความมั่นคงในความเป็นอนัตตา ความมั่นคงกับความไม่มั่นคงเนี่ยจะรู้ได้ก็ได้ก็เพราะจากการมีสติใช่ไหมครับท่านอาจารย์
ถ้าการฟังนะคะแล้วก็มีการพิจารณาความเข้าใจว่าทุกอย่างเป็นอนัตตา เราเริ่มเข้าใจความเป็นอนัตตาขึ้นเวลาเราเรียนเรื่องจิต เจตสิกรูปปรมัตถธรรมทั้งหมด ความเข้าใจว่าเป็นอนัตตาของเราเนี่ยไม่ได้ลืม แต่ว่าเมื่อเรียนอะไรก็เห็นในความเป็นอนัตตานั้นกว้างขึ้นลึกขึ้น ตรงขึ้น อย่างเรียนเรื่องจิตนี่ค่ะก็รู้เลยเป็นธาตุรู้ซึ่งใครก็ดับไม่ได้ถ้าไม่มีปัญญา อย่างตัวอย่างของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านรู้ว่าทุกอย่างเนี่ยมีปัจจัยเกิดขึ้น แต่ท่านแสวงหาทางที่จะดับปัจจัยเพื่อจะไม่ให้สิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้น และเราเนี่ยไม่ได้สนใจเรื่อง ที่จะดับใช่ไหมคะแต่เราสนใจจะมีปัญญาจะอย่างนั้นจะอย่างนี้ เพราะฉะนั้นการฟังธรรมะเนี่ยฟังให้เข้าใจจริงๆแม้ว่าเป็นชีวิตของพระโพธิสัตว์ของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ทำไมความคิดวิตกะของพระองค์เนี่ยต่างกับคนอื่น เพราะการสะสมที่จะเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ความคิดของท่านก็จะไม่เหมือนกับของคนอื่นคือคิดเรื่องที่จะดับไม่ใช่เรื่องที่จะเกิด
สำหรับผู้ที่ฟังจนกระทั่งมีความมั่นคงนะครับว่าธรรมะทั้งหลายเป็นอนัตตาก็ไม่ได้หมายความว่าความเป็นตัวตนของเขาจะไม่เกิดขึ้นใช่ไหมครับ
เขาก็จะไม่มีความต้องการมหาศาลทำยังไงนะฮะบอกมากฎเกณฑ์เป็นยังไงอย่างนี้ไหมอย่างนั้นไหม ถ้าเป็นเรื่องปรึกษาหารือนั่นอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมคะแต่เรื่องที่จะต้องเอ๊ะจะทำอย่างนี้เพื่ออย่างนั้นเนี่ยไม่ถูกต้อง
เราก็นึกถึงเป็นขณะขณะ ของสภาพธรรมนะอันนี้เป็นอกุศลวิบากอันนี้เป็นกุศลวิบาก แล้วที่มันเกิดขึ้นบางอย่างก็เป็นสภาพกุศลนะฮะซึ่งซึ่งเป็นสภาพรู้อะไรเนี่ยมันก็ทำให้เรามีความเข้าใจอะไรมากขึ้นครับ
ตอนที่รู้ว่าเป็นกุศลเป็นอกุศลนั้นเป็นชื่อหรือเป็นเรื่องหรือเป็นความคิดนะคะ เพราะว่าถ้าเราคิดว่าขณะนั้นเป็นกุศลหรือสภาพนั้นเป็นกุศลก็คือว่าเรากำลังใส่ใจในความเป็นกุศลอกุศล แต่ว่ายังไม่รู้ในความเป็นนามธรรมหรือรูปธรรม เพราะฉะนั้นปัญญาของเราจะค่อยๆละเอียดขึ้น
ซึ่งการรู้ในขั้นนั้นผมก็คิดว่าก็เป็นประโยชน์ขั้นหนึ่งนะฮะแต่ก็ยังไม่ไม่ถึงตัวธรรมะแต่ที่ท่านอาจารย์ที่ฟังท่านอาจารย์มากขึ้นมากขึ้นมันก็ลึกไปกว่านั้นว่าสภาพที่เป็นกุศลหรืออกุศลหรือจะเป็นกุศลวิบากหรืออกุศลวิบากก็ตามก็คือสภาพรู้นั่นเอง ครับ คือตัวนามธรรมครับ
อย่างที่ก็ได้กล่าวบอกว่าเรียนธรรมะเนี่ยเพื่อให้เราเข้าใจธรรมะแต่ธรรมะก็มีทุกหลายอย่างเลยค่ะท่านอาจารย์มันจะจะเข้าใจอย่างไร เพราะมันมีเยอะแยะไปทั้งหมดเลยพูดงี้มันเหมือนกว้างไปหมดเลยให้เข้าใจว่าเป็นธรรมะเนี่ย
เวลาที่เราจะรู้จักอะไรจริงๆเนี่ยเราจะรู้จักทีละอย่างหรือว่าหลายๆอย่าง เพราะฉะนั้นถ้าสัมมาสติไม่เกิดนะคะ ไม่ระลึกลักษณะของสภาพธรรมะซึ่งมันก็เป็นแต่ละอย่างวิเศษลักษณะอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่มีทางที่จะไปรู้ว่ามันเป็นธรรมะจริงๆเราก็มีความคิด อย่างแบบการศึกษาว่ามันเป็นธรรมะไปหมดอย่างที่เขาบอกว่าเป็นอนัตตาทั้งหมดแต่ถามว่าอะไรเป็นอนัตตาเนี่ยเขาก็จะยืนยันว่าทุกอย่าง แต่เขาไม่บอกว่าขณะที่สัมมาสติเกิดระลึก จะมีความเข้าใจในสภาพนั้นว่าเป็นธรรมะมากแค่ไหนหรือยังไม่มีเลย
ท่านอาจารย์คะคำว่าสัมมาสติเนี่ยนะคะ ทั่วไปก็เรียกว่าสัมมาสติใช่ไหมคะเพราะบางครั้งก็เรียกสติเฉยๆ
ค่ะถ้าพูดถึงสติเจตสิกนะคะก็เป็นโสภณเจตสิก แต่ทีนี้เวลาใช้คำว่าสัมมาสติเนี่ยก็หมายความว่าเกิดที่ไหน ถ้าเกิดกับมรรคมีองค์แปดนั้นแน่นอนตามสัมมาทิฏฐิใช่ไหมคะ และสำหรับสมถภาวนาก็ต้องเป็นสัมมาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าจะกล่าวโดยชื่อเนี่ยก็ใช้คำว่าสติเกิดกับกุศลจิตทุกประเภทได้ แต่เวลาที่เป็นสัมมาสติสัมมาทิฏฐิสัมมาวายามะสัมมาพวกนี้จะต้องหมายความถึงที่เป็นมรรคมีองค์แปดหรือว่าในการอบรมเจริญสมถภาวนา เรื่องชื่อไม่สำคัญค่ะแต่หมายความถึงระดับของสติเพิ่มขึ้น อย่างสัญญาความจำเนี่ยนะคะพอเห็นปุ๊บเราก็จำได้ว่าเป็นโต๊ะเป็นเก้าอี้ ไม่ต้องมีวิริยะพิเศษต่างหากร่วมกับการศึกษาพิจารณาให้มากขึ้นเลย แต่เวลาที่มีการฟังเนี่ยเราต้องมีการไตร่ตรอง ขณะนั้นนะคะก็จะต้องมีสัญญาเกิดพร้อมกับวิริยะที่ไตร่ตรองแล้วเข้าใจ เพิ่มขึ้นอีก กับตอนที่สัญญาเกิดพร้อมกับ วิริยะที่ตามปกติที่ไม่ได้มีการฟังไม่มีการไตร่ตรอง วิริยะสองอันนี้ต่างกันแล้ว เพราะฉะนั้นก็จะต้องมีคำหรือมีอะไรที่แสดงโดยกว้างขวางให้รู้ว่าแม้เป็นวิริยะเจตสิกนะคะแต่ว่ากิจการงานหน้าที่ของวิริยะนั้นๆเนี่ยต่างกันโดยใช้ชื่อต่างกันให้รู้ว่าหมายความอย่างไร อย่างสัมมาประธานเนี่ยค่ะจะต้องหมายความถึงขณะที่เป็นวิริยะเจตสิกที่เกิดร่วมกับมรรคมีองค์อื่นๆเพราะว่าทำกิจสี่อย่าง ส่วนมากในขณะที่เรากำลังฟังนี่นะคะมีเสียงและมีคิดด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นยากเหลือเกินค่ะที่เราจะหนีความคิด แต่ว่าการที่จะรู้ลักษณะของสภาพธรรมะเนี่ยมีอีกระดับหนึ่งนะคะซึ่งหลังจากที่ฟังเข้าใจแล้วเนี่ยเราจะรู้ว่าขณะนั้นนะคะเวลาที่สติระลึกลักษณะของสภาพธรรมะนะคะ เรื่องวิถีจิตต่างๆเนี่ยไม่ต้องคิดเลย เพราะว่าขณะที่กำลังเสียงปรากฏเนี่ยค่ะ
อืม
คนที่ชอบหรือว่ายังติดเรื่องการคิดเนี่ยนะคะเขาจะคิดว่าเสียงมากระทบ
อืม
มาเลยนะคะมาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วก็กระทบกับโสตประสาทะ
อืม ค่ะ
แล้วก็จะมี จิตได้ยินแต่ว่าตามความจริงนั่นก็คือคิดอีก เพราะฉะนั้นการที่เราจะรู้ลักษณะของสภาพธรรมะเนี่ยค่ะเราต้องทราบจริงๆว่าเราหยุดคิดไม่ได้นะคะ
ใช่
คิดก็เป็นของจริง แล้วก็เป็นธรรมะซึ่งปัญญาสามารถที่จะเข้าใจได้
อืม
ว่าในขณะนั้นนะคะก็ไม่ใช่เรา เพราะฉะนั้นขณะนั้นก็เป็นลักษณะของความคิดอย่างหนึ่งคือคิดเรื่องธรรมะ
ค่ะก็เป็นคิดเยอะเหมือนกันใช่ไหมคะ
อีกค่ะเหมือนกันค่ะเพราะว่าก่อนนี้เราคิดเรื่องอื่นซึ่งไม่ใช่เรื่องธรรมะแต่พอเราเรียนเรื่องจิตเจตสิกเรื่องวิถีจิตนะคะเราก็มาคิดเรื่องธรรมะ
ค่ะ ค่ะ
ปัญญาทำให้เราเข้าใจว่าขณะนั้นนะคะเป็นการไตร่ตรองเป็นความคิดที่จะเข้าใจธรรมะ แต่ตัวธรรมะกำลังคิด ถ้าเราเพียงแต่ฟังไม่มีการไตร่ตรองเลยนะคะปัญญาไม่เกิด
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาที่มีการฟังแล้วเนี่ยทุกคนจะต้องมีการไตร่ตรองด้วย
อืม
เพราะว่าคนพูดเนี่ยอาจจะพูดประโยคเดียว แต่การไตร่ตรองของเรามากกว่าหนึ่งประโยค ไม่ใช่ว่าพูดคำนั้นซ้ำอยู่ในใจแล้วก็จะคิดว่าเข้าใจได้ใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
แต่ต้องมีการไตร่ตรองจริงๆพิจารณาจากที่เราเคยได้ฟังมาแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ฟังแล้วก็ไตร่ตรองจนกระทั่งเป็นความเข้าใจจริงๆของเราเองนั่นก็เป็นเรื่องปัญญาซึ่งเกิดจากการคิดนะคะ
ค่ะ
มีปัญญาซึ่งเกิดจากการฟังและเข้าใจแล้วมีปัญญาที่แม้ฟังแล้วเราก็ยังคิดไตร่ตรอง
ค่ะ ใช่ อืม
สะสมมาที่จะเข้าใจสภาพธรรมะด้วยการคิดถูกอีกอย่างหนึ่งนะคะแต่ทั้งสองอย่างนั้นไม่ใช่การรู้ลักษณะของสภาพธรรมะ
ค่ะ อืม
ต้องเป็นอีกระดับหนึ่งนะคะ
ใช่
ซึ่งทั่วโลกเนี่ยค่ะสนใจมากอยากถึง อยากทำอยากปฏิบัติ
อืม
แต่ไม่รู้หนทางจริงๆว่าหนทางจริงๆที่จะถึงได้เนี่ยไม่ใช่ด้วยความอยากหรือว่าไม่ใช่ด้วยการไม่รู้อะไรเลย
อืมใช่ อืม ค่ะ
ทำสิ่งที่ถูกบอกให้ทำแล้วก็เข้าใจหวังว่าปัญญาจะเกิด โดยที่ไม่รู้ว่าถ้าเป็นปัญญาจริงๆปัญญาสามารถจะรู้สภาพธรรมะที่กำลังปรากฏในขณะนี้
อืม
เพราะว่าเป็นของจริงนะคะแล้วก็เกิดด้วยดับด้วย เพราะฉะนั้นการที่จะประจักษ์ลักษณะจริงๆของสภาพธรรมะเนี่ยค่ะต้องเป็นไปตามลำดับขั้น แม้ว่าสภาพธรรมะกำลังเกิดดับ แต่ถ้าไม่ได้อบรมเจริญปัญญาที่จะไม่ใช่เรานะคะที่กำลัง่รู้ลักษณะของสภาพธรรมะ
อืม ใช อืม
แต่เป็นขณะที่สภาพธรรมะปรากฏกับปัญญาที่มั่นคงที่รู้ว่านามธรรมมีลักษณะอย่างนี้และรูปธรรมมีลักษณะอย่างนั้นและไม่ใช่รอหรือหวังนะคะแต่ว่าทุกอย่างแม้แต่วิปัสสนาญาณะเนี่ยก็เป็นอนัตตา
อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นเราจะถึงวิปัสสนาญาณะด้วยความต้องการหรือด้วยความหวังเนี่ยไม่ได้เลย ใครที่ไปนั่งนะคะแล้วคิดว่าตอนนี้รู้ละนามธรรมเป็นอย่างนี้รูปธรรมเป็นอย่างนี้ค่อยๆรู้ขึ้นหวังว่าสักครู่หนึ่งหรืออีกวันหนึ่ง นามรูปะปริเฉทญาณะจะเกิดเป็นไปไม่ได้เลยเพราะนั่นเป็นตัวตน
อืม
แต่เวลาที่วิปัสสนาญาณะหรือสภาพธรรมะใดจะปรากฏนะคะยิ่งแสดงความเป็นอนัตตา ยิ่งเป็นวิปัสสนาญาณะยิ่งเป็นอนัตตาที่ว่าเลือกไม่ได้ ว่าจะรู้รูปอะไร จะรู้นามอะไร
อืม
เลือกไม่ได้ที่จะเกิดขณะไหนขณะนี้หรือขณะโน้นหรือขณะไหนก็ได้
อืม ใช่
แล้วแต่ความสมบูรณ์ของปัญญา เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องละค่ะถ้าลืมเรื่องนี้นะคะจะไม่ถึงเลย เพราะว่าเรื่องของปัญญานี้เป็นเรื่องละทั้งหมด เรื่องของโลภะเป็นเรื่องของการติดทั้งหมด
อืม
โลภะไม่เว้นเลยสักอย่างเดียว
อืม ใช
สิ่ง่ที่ปรากฏทางตาขณะนี้ดูธรรมดาแต่โลภะก็ติดแล้ว
อืม
โดยไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นโลภะเป็นเรื่องติดแต่ปัญญาเป็นเรื่องละ เพราะฉะนั้นทรงชี้โทษให้เห็นนะคะสิ่งซึ่งเราชอบมากๆตลอดชีวิตคือโลภะ
ใช่
ว่าโลภะที่จะต้องละก่อนคือโลภะที่เกิดร่วมกับความเห็นผิด ที่ยึดถือสภาพธรรมะว่าเป็นเราเพราะอะไร เพราะไม่มีอะไรที่เป็นเรา
อืมใช่
ค่ะเพราะฉะนั้นก็เป็นความเห็นผิดนะคะซึ่งต้องอาศัยการฟังเข้าใจและอบรมจนกว่าจะประจักษ์แจ้ง ต้องเป็นปัญญาจริงๆ เพราะฉะนั้นก็ต้องรู้ความต่างของปัญญาขั้นฟังปัญญาขั้นพิจารณาและปัญญาพร้อมสติที่เกิด
อืม
กราบท่านอาจารย์นะขณะที่บอกว่าได้ยินเนี่ยเสียงนั้นมีอยู่ด้วยแต่ขณะที่คิดนึกถึงเรื่องราวเสียงนั้นไม่ได้ปรากฏอยู่แต่เราก็ยังคิดถึงเสียงใช่ไหมคะท่านอาจารย์